สวัสดีครับ ผม MR.B นะฮะ และในวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวของนักวิทยาศาสตร์นะครับ ที่พวกเขาเนี่ยค้นพบบางสิ่งบางอย่างที่น่าตกตะลึงในแอฟริกานะครับ เราไปดูกันว่าจะมีอะไรและจะเป็นยังไงบ้าง โฮโมนาเลดี ผลการศึกษาลักษณะของสมองจากร่องรอยที่ปรากฏบนกะโหลกศีรษะมนุษย์โบราณที่มีชื่อว่าโฮโมนาเลดีพบว่ามนุษย์ดึกดำบรรพ์สายพันธุ์นี้มีโครงสร้างของสมองที่ซับซ้อน บ่งบอกถึงระดับสติปัญญาที่อาจจะเข้าขั้นเทียบได้กับมนุษย์ในปัจจุบันเลยทีเดียว แม้สมองของเขาจะมีขนาดเล็กเท่าผลส้มเท่านั้น โดยผู้นำทีมสำรวจค้นพบฟอสซิลโครงกระดูกของโฮโมนาเลดีเมื่อปี สองพันสิบห้า ได้ตีพิมพ์ผลการศึกษาเพิ่มเติมล่าสุดในวารสาร พี เอ็น เอ เอส โดยระบุถึงหลักฐานใหม่ซึ่งชี้ว่าขนาดของสมองอาจไม่ได้เป็นสิ่งบ่งบอกถึงวิวัฒนาการทางสติปัญญาในมนุษย์ตามที่เคยเชื่อกันมาก็เป็นได้ และยังมีการสแกนฟอสซิลกะโหลกศีรษะของโฮโมนาเลดีและใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ประกอบชิ้นส่วนของกะโหลกที่แยกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยขึ้นมาใหม่ให้สมบูรณ์ทำให้เห็นร่องรอยที่ชี้ว่ามนุษย์โบราณสายพันธุ์นี้มีรอยหยักของสมองที่ซับซ้อนในหลายตำแหน่งรวมไปถึงสมองส่วนที่เชื่อมโยงกับการควบคุมอารมณ์และสมองกลีบหน้าที่เกี่ยวข้องกับการใช้ภาษาด้วยโดยไม่พบลักษณะซับซ้อนเช่นนี้ในสมองของมนุษย์โบราณสายพันธุ์อื่นที่มีขนาดเล็กเท่ากันและนอกจากหลักฐานที่เป็นกะโหลกศีรษะแล้วนะครับคุณผู้ชมผู้เชี่ยวชาญเนี่ยยังบอกอีกว่ามีลักษณะที่เอื้ออำนวยต่อการใช้เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆและสถานที่ที่ซึ่งพบซากฟอสซิลของมนุษย์ดึกดำบรรพ์กลุ่มนี้มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นสุสานในการใช้ประกอบพิธีศพซึ่งก่อนหน้านี้ยังมีการค้นพบว่ามีมนุษย์โบราณกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่มีความสามารถประกอบพิธีกรรมได้มาก่อนและการที่โฮโมนาเลดีซึ่งมีสมองขนาดเล็กมีร่องรอยของศักยภาพในการใช้สติปัญญาระดับสูงได้นั้นทำให้เราต้องทบทวนแนวคิดทางวิวัฒนาการที่เคยเชื่อกันมาเสียมากกว่าและขนาดสมองไม่ได้เป็นตัวกำหนดความซับซ้อนที่มีอยู่ภายในเสมอไปซึ่งเมื่อปี สองพันสิบห้า มีการค้นพบซากฟอสซิลโครงกระดูกของโฮโมนาเลดีซึ่งมีความสูงราว หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรจำนวน สิบห้า ร่างในถ้ำใต้ดินแห่งหนึ่งทางตอนเหนือของประเทศแอฟริกาใต้โดยคาดว่าน่าจะมีอายุเก่าแก่ราว สองแสนสามหมื่นหกพัน ถึง สามแสนสามหมื่นห้าพัน ปีซึ่งนับได้ว่าใกล้เคียงกับช่วงที่มนุษย์ยุคใหม่หรือโฮโมเซเปียนเริ่มมีการประดิษฐ์เครื่องไม้เครื่องมือขึ้นมาใช้อย่างแพร่หลายซึ่งผู้เชี่ยวชาญมองว่าการที่โฮโมนาเลดีมีลักษณะของมนุษย์โบราณและมนุษย์ยุคใหม่ผสมผสานกันทำให้มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีสายสัมพันธ์กับมนุษย์ยุคใหม่ในทางใดทางหนึ่งเช่นอาจจะถือเป็นญาติร่วมบรรพบุรุษหรือเป็นมนุษย์อีกเผ่าหนึ่งที่มีชีวิตอยู่ร่วมสมัยกันหลายแสนปีก่อนซึ่งอาจจะมีโอกาสผสมข้ามสายพันธุ์กันได้อีกด้วย ต้นไม้อายุพันปีแห่งนามิเบีย นี่คือต้นไม้เกือบพันปีท่ามกลางโคลนสีขาวนะครับคุณผู้ชมที่แห้งแตกกระแหงกับเนินทรายสีแดงที่สูงที่สุดในประเทศนามิเบียโดยความสูงเฉลี่ย สามร้อยถึงสี่ร้อย เมตรเลยทีเดียวและเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่มีผู้อยากเข้าชมมากที่สุดแห่งหนึ่งมันมีชื่อว่าเดสเวและถ้าแปลตามตัวนะครับหมายถึงบึงที่ตายแล้วที่ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาตินามิเบียดูกัสโดยพื้นที่ที่อนุรักษ์ในทะเลทรายที่เก่าแก่ที่สุดในโลกครอบคลุมพื้นที่เกือบ ห้าหมื่น ตารางกิโลเมตรและเป็นพื้นที่คุ้มครองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนามิเบียซึ่งในอดีตนะครับที่แห่งนี้เนี่ยเคยเป็นหนองน้ำที่ถูกท่วมขังจากเหตุการณ์ที่น้ำท่วมใหญ่ที่เอ่อล้นจนเกิดเป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่และต้นคาเมทัลเริ่มเติบโตในหนองน้ำแห่งนี้ผ่านไปสองร้อยปีสภาพภูมิอากาศก็เปลี่ยนไปแนวทะเลทรายเริ่มลุกล้ำจนปิดกั้นแม่น้ำด้วยสภาพอากาศอันเลวร้ายน้ำก็ค่อยๆระเหยออกไปตามความร้อนทำให้ต้นไม้เริ่มตายและหลายคนอาจจะสงสัยว่าต้นไม้มันเน่าตายได้หรือเปล่าไม่เลยครับต้นไม้เหล่านี้เนี่ยแห้งตายแบบแห้งสนิทแต่ก็ยังคงรูปร่างที่สมบูรณ์อยู่ลองนึกภาพดูสิครับคุณผู้ชมเหมือนการจำลองมัมมี่ที่ถูกดูดความชื้นออกไปจนแห้งเกิดเป็นทัศนียภาพที่เกิดขึ้นยากมากๆแบบที่ยังคงอยู่ในปัจจุบันโดยการเดินทางมาที่นี่นะครับต้องนั่งไปด้วยรถ โฟร์ ดับเบิลยู ดี ที่สามารถไต่ทรายและแนวสันทรายให้ตื่นเต้นโยกหัวกันนอกจากนั้นแล้วนะครับยังมีกิจกรรมนั่งบอลลูนชมบรรยากาศรวมไปถึงการเดินตามแนวสันทรายเพื่อชมทัศนียภาพเรียกได้ว่าเป็นสถานที่หนึ่งเลยนะครับที่สวยงามงดงามมากจริงๆคุณผู้ชม รอยแผ่นดินแยกมหึมา นี่คือแผ่นดินแยกที่ใหญ่และน่ากลัวมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมที่เกิดขึ้นในประเทศเคนยาทางแอฟริกาตะวันออกจนส่งผลให้ชาวเคนยาหลายคนเนี่ยวิตกกังวลเป็นอย่างมากว่าจะเกิดภัยพิบัติครั้งยิ่งใหญ่โดยผู้เชี่ยวชาญหลายคนนะครับเชื่อว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยก็คือแผ่นโลกนูเบียนนะครับหรืออาระเบียและแผ่นเปลือกโลกโซมาลีค่อยๆแยกออกจากกันโดยสื่อมวลชนในเคนยานะครับพยายามตีข่าวเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยคล้ายกับการเคลื่อนที่ของเปลือกโลกแต่นักวิชาการด้านธรณีวิทยาโพสต์อธิบายทฤษฎีตนเองว่าแอฟริกามีแผ่นเปลือกโลกที่ค่อยๆแยกตัวออกจากกันอย่างช้าๆหรือที่เรียกกันว่า lifting และนอกจากนี้แล้วการแยกตัวแผ่นดินในแอฟริกานั้นค่อนข้างจะมีขึ้นตลอดตั้งแต่หลายล้านปีที่ผ่านมาและสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ทำให้แอฟริกาแยกออกจากกันแต่อย่างใดแต่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นมีผลมาจากแมกมาใต้ดินที่ส่งความร้อนดันขึ้นมาจนทำให้เกิดรอยแยกบนผิวดินรวมไปถึงปัจจัยต่างๆอย่างแผ่นดินไหวการกัดกร่อนของดินแต่ส่วนใหญ่แล้วมักจะเกิดจากแผ่นดินไหวหรือความร้อนใต้พิภพมากกว่าอย่างไรก็ตามปัจจุบันฝนตกหนักที่ช้าล้างทำให้เกิดธรณีที่คล้ายคลึงได้เช่นเดียวกันเนื่องจากไม่นานนักก่อนเกิดปรากฏการณ์ดินแยกก็เกิดเหตุการณ์ฝนตกในเคนยาพร้อมกับโต้ว่าสิ่งที่สื่อแอฟริกาพยายามตีข่าวว่ารอยแยกพยายามแยกแอฟริกาออกจากกันนั้นไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด ดวงตาทะเลทราย ดวงตาทะเลทรายหรือ The Eye of the Sahara ตั้งอยู่ในทะเลทรายซาฮาราในประเทศมอริเตเนีย ซึ่งในอดีตนะครับเชื่อกันว่าเกิดขึ้นมาจากการชนของอุกกาบาต แต่แท้จริงแล้วเกิดขึ้นจากหินตะกอน หินแปร และหินอัคนี ได้แทรกสลับซับซ้อนไปมา และถูกดันตัวขึ้นมาบนพื้นผิวโลกจากแมกมาในทุกทิศทาง ซึ่งในช่วงแผ่นเปลือกโลกแอฟริกาและอเมริกาใต้แยกตัวออกจากกันเมื่อ หนึ่งร้อย ล้านปีก่อน จากนั้นแล้วเนี่ยยอดโดมก็ค่อยๆผุดพังไปตามกาลเวลาจนเหลือความสูงดั่งเช่นในปัจจุบัน และจะเห็นได้ว่าชั้นหินมีความสูงต่ำไม่เท่ากัน เนื่องจากการทนการกัดกร่อนของหินมีไม่เท่ากัน โดยชั้นหินตะกอนจะถูกกัดกร่อนได้ง่ายกว่าชั้นหินอัคนีและหินแปร ซึ่งชั้นหินที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดจะอยู่ภายใน ส่วนชั้นหินที่อ่อนที่สุดจะอยู่ภายนอกขอบดวงตา และด้วยรูปร่างลักษณะวงกลมค่อนข้างกลม ทำให้มองเผินๆแล้วคล้ายกับดวงตาคน และจากความกว้างราว สี่สิบ กิโลเมตร ทำให้เมื่อไปยืนดูในสถานที่จริงจะมองไม่ออก เพราะจะเห็นเพียงแค่หินและทราย แต่เมื่อนั่งเครื่องบินหรือดูภาพถ่ายจากทางอากาศนะครับ จะมองเห็นได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียว วงแหวนนางฟ้า สำหรับวงแหวนนางฟ้าที่ทุกคนเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่น่าตื่นเต้นและน่าตื่นตาตื่นใจในทะเลทรายในประเทศนามิเบียนะครับคุณผู้ชมที่เหล่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยพยายามค้นหาต้นกำเนิดมานานหลายสิบปีว่ามันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรซึ่งนักวิทยาศาสตร์บางคนเนี่ยตั้งข้อสันนิษฐานว่าหลุมเหล่านี้เนี่ยน่าจะมีบางสิ่งบางอย่างผุดขึ้นมาจากดินแต่ล่าสุดแล้วนะครับมีผู้เสนอทฤษฎีใหม่ที่อาจจะช่วยไขปริศนาของธรรมชาติอันน่าทึ่งนี้โดยวงแหวนนางฟ้านี้นะครับมีลักษณะเป็นพื้นดินวงกลมอันว่างเปล่าที่มีต้นหญ้าขึ้นล้อมรอบและแต่ละวงนั้นมีเส้นผ่าศูนย์กลางขนาดตั้งแต่ สองถึงสิบห้า เมตรมักจะพบอยู่ตามทุ่งหญ้าเขตทะเลทรายนามิบทางตะวันตกของนามิเบียซึ่งถือว่าเป็นบริเวณที่แห้งแล้งที่สุดในโลกและนอกจากนี้แล้วนะครับยังพบบางส่วนอยู่ทางตอนใต้ของแองโกลาและทางตอนเหนือของประเทศแอฟริกาใต้ซึ่งการที่ไม่มีใครทราบแน่ชัดว่าวงแหวนนางฟ้านี้เกิดขึ้นได้อย่างไรทำให้มีความเชื่อแปลกประหลาดมากมายเกี่ยวกับสาเหตุที่เกิดวงแหวนเหล่านี้เช่นบางคนเชื่อว่านี่คือผลงานของมนุษย์ต่างดาวเกิดจากฝนดาวตกหรือการที่นางฟ้าลงมาเต้นระบำเป็นวงกลมส่วนทฤษฎีในเชิงวิทยาศาสตร์นั้นมีผู้เสนอแนวคิดว่าวงแหวนนางฟ้าอาจจะเกิดจากการที่ปลวกกัดกินรากพืชหรือเป็นการแย่งชิงน้ำระหว่างพืชชนิดต่างๆในแถบนั้นแต่อย่างไรก็ตามดรสเตฟานนะครับนักนิเวศวิทยาบอกว่าข้อสันนิษฐานเรื่องปลวกกัดกินรากพืชนั้นไม่น่าเป็นความจริงเพราะจากการศึกษาต้นหญ้าไม่พบหลักฐานว่าถูกปลวกกัดกินแต่อย่างใดแล้วคุณผู้ชมนะครับคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้บ้างสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะฮะ ต้นไม้เก่าแก่ในแอฟริกา นี่คือต้นเบาบับนะครับคุณผู้ชมเป็นต้นไม้สายพันธุ์อาเดโซเนียและมีชื่ออื่นๆที่เรียกกันอีกชื่อก็คือโบโบเป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดในเขตร้อนและแห้งแล้งของทวีปแอฟริกาในทุ่งหญ้าสวรรณาเป็นไม้ใหญ่ยืนต้นผลัดใบในฤดูแล้งลำต้นอ้วนคล้ายๆกับแชมเปญสูงประมาณ ห้าถึงยี่สิบห้า เมตรกิ่งก้านแตกแขนงคล้ายกับรากไม้บนอากาศมีการประเมินและคาดการณ์นะครับว่าต้นไม้ชนิดนี้เนี่ยน่าจะมีอายุยาวนานกว่า หนึ่งพัน ปีเลยทีเดียวแต่เมื่อเร็วๆนี้นะครับคุณผู้ชมต้นไม้ยักษ์เก่าแก่เหล่านี้เนี่ยก็ตายลงอย่างกระทันหันหลังจากมีอายุมากกว่าพันปีซึ่งนักวิจัยเชื่อว่าเป็นผลกระทบจากภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงและจากรายงานบอกว่าต้นเบาบับต้นไม้โบราณในทวีปแอฟริกาที่มีอายุ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปีถึง สองพันห้าร้อย ปีตายอย่างกระทันหันถึง เก้า ต้นในช่วง สิบสอง ปีที่ผ่านมาโดยต้นเบาบับที่ตายนั้นนะครับล้วนอยู่ทางทิศใต้ของทวีปแอฟริกาอย่างซิมบับเว นามิเบีย เซาท์แอฟริกา บอตสวานา และแซมเบียและในจำนวนต้นเบาบับที่ตายมี สี่ ต้นที่เป็นต้นใหญ่ที่สุดในแอฟริกาซึ่งถือเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนโดยจุดประสงค์ของงานวิจัยชิ้นนี้ก็คือการศึกษาว่าทำไมต้นเบาบับจึงสูงใหญ่มากโดยนักวิจัยใช้วิธีการหาอายุจากคาร์บอนกัมมันตรังสีเพื่อวิเคราะห์ส่วนต่างๆของลำต้นซึ่งนักวิจัยพบว่าลำต้นของต้นเบาบับเจริญเติบโตจากแกนกลางลำต้นหลายแกนไม่ได้เกิดจากแกนกลางลำต้นเพียงแกนเดียวทำให้ต้นเบาบับนั้นตายยากกว่าต้นไม้ชนิดอื่นและต่อให้มีไฟไหม้ลำต้นหรือลอกเปลือกไม้ออกต้นเบาบับก็จะสร้างเปลือกไม้ขึ้นมาใหม่แล้วเจริญเติบโตต่อไปแต่เมื่อต้นเบาบับตายมันก็จะเน่าจากด้านในและล้มลงทันทีซึ่งในงานวิจัยระบุว่าต้นเบาบับสี่ต้นแกนกลางลำต้นเน่าและตายทั้งหมดทุกแกนส่วนที่เหลือแกนกลางหลายแกนเน่าโดยต้นเบาบับที่มีอายุมากที่สุดที่ตายในช่วงปี สองพันสิบ ถึงปี สองพันสิบเอ็ด ที่อยู่ในซิมบับเวมีอายุประมาณ สองพันห้าร้อย ปีส่วนต้นเบาบับที่ใหญ่ที่สุดที่ตายไปอยู่ในนามิเบียที่มีความสูง สามสิบ เมตรและรอบวงต้นไม้ยาว สามสิบห้า เมตรและถึงแม้ว่าสาเหตุการตายอย่างกระทันหันของต้นเบาบับยังไม่ชัดเจนแต่นักวิจัยคาดว่าอาจจะเป็นผลกระทบที่เกิดจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะในพื้นที่ทางตอนใต้ของทวีปแอฟริกานะฮะ